สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการเปิดบัญชีไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝากเงินกับโบรกเกอร์ EBC กันค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะแอดเนี่ยจะมาพาทุกๆท่านเนี่ยทำไปทีละขั้นตอนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ทำการเข้าสู่ระบบของ EBC ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปที่ฝากเงิน พอเราคลิกมาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเลือกช่องทางการฝากเงินค่ะ เราสามารถเลือกช่องทางที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตามที่เราสะดวกเลย แต่แอดเนี่ยจะเลือกเป็นการโอนผ่านธนาคารค่ะโดยการชำระเงินนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 2 แบบนะคะ จะเป็น Local Bank Transfer หรือ Quick Transfer ก็ได้ค่ะ แต่แอดเนี่ยจะเลือกเป็น Local Bank Transfer พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลการฝากเงินค่ะ จะมีเลือกประเภทบัญชีเทรดที่เราต้องการฝาก เลือกสกุลเงินไทยบาท แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการฝากนะคะ เป็นหน่วย USD ได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ยืนยันการชำระเงิน พอคลิกมาแล้วนะคะ ก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกวิธีการฝากเงินค่ะ จะเป็น Bank Transfer ก็ได้หรือว่า QR Code ก็ได้นะคะ แต่ว่าที่แอดสะดวกเนี่ยก็จะเป็น QR Code ค่ะ พอคลิกมาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารของเราลงไปนะคะ จะมีเลขบัญชี ชื่อผู้ถือบัญชี แล้วก็ชื่อธนาคารค่ะ แล้วก็ไปที่ Pay Now จากนั้นนะคะก็ให้เราทำการเปิดแอปธนาคารของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการสแกน QR Code เพื่อฝากเงินเข้าบัญชีเทรดค่ะ พอเราสแกนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ระบบเนี่ยก็จะขึ้นว่า Order Payment Successful ค่ะ แปลว่าเราเนี่ยทำการฝากเงินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยการฝากเงินกับโบรกเกอร์ EBC ซึ่งถ้าเราฝากเงินไปแล้วนะคะ เราเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเทรดได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอดจะมารีวิวการเทรดกับโบรกเกอร์ EBC กันค่ะว่า spread เป็นยังไงบ้าง การส่งคำสั่งเสถียรจริงไหม เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง TradeRider ค่ะ